สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอนสีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีไม้สวยๆมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตู้นี้ก่อนนะครับ ตู้นี้จะเป็นราคา ยี่สิบบาทนะครับ อันนี้จะเป็นลูกไม้อาจารย์ปอนะครับ เป็นลูกไม้ดำนะ เอาไป ยี่สิบบาทนะครับ มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะ อันนี้จะเป็นลูกไม้ใบกลมนะครับ ก็ไป ยี่สิบบาทนะ นี่ก็ลูกไม้ใบหอกนะครับ ก็ ยี่สิบบาท นี่เป็นไก่อัมพันธ์นะครับ เขายุบแล้วเขาขึ้นมาใหม่นะกระถางนี้ ก็ไป ยี่สิบบาทครับ ยาย่านะครับ ยาย่าก็ ยี่สิบบาท รัตนลุ่งโรจน์นะครับ นี่ติดด่างมานิดหน่อยนะ ก็ไป ยี่สิบบาทครับ อันนี้เป็นราศีมีนนะครับ ตอนนี้เขาก็แข้งก็หลุดบ้างนะครับ บางกิ่งก็มีแข้งนะ ก็ไป ยี่สิบบาทนะครับ ราศีมีน อันนี้เป็นโวเคโนนะครับ ติดด่างนิดหน่อยนะ ก็ไป ยี่สิบบาท อันนี้เป็นมณีเมขลาแผงนะครับ มีสองต้นนะ ก็ไป ยี่สิบบาทครับ อันนี้เป็นเจ้าขุนนะครับ เจ้าขุนต้นนี้ก็ไป ยี่สิบบาท หลวงปู่สิทธิ์นะครับ มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะ หลวงปู่สิทธิ์ก็ ยี่สิบบาทครับ ทองล้นฟ้านะครับ กระถางนี้ติดด่างมานิดหน่อยนะ ยี่สิบบาทครับ นี่เป็นซับพุ้นผลนะครับ ไซส์โตแล้วเนาะ ก็ไป ยี่สิบบาทครับ ซับพุ้นผล เทพนาคานะครับ เทพนาคาก็ ยี่สิบบาท ลูกมณีล้อมเพชรนะ ติดด่างทุกใบนะครับ อันนี้ ยี่สิบบาทนะครับ เป็นลูกไม้ของมณีล้อมเพชรนะครับ นี่เป็นนางฟ้าจำแรงนะครับ มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะ นางฟ้าจำแรงก็ไป ยี่สิบบาท เอ่อกำปั่นทองนะครับ มีสองต้นในหนึ่งกระถางเหมือนกันนะต้นนี้ ก็ ยี่สิบบาทนะครับ กำปั่นทอง ราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์ไม้กาบเนาะ ก็ไป ยี่สิบบาทนะครับ ราศีสิงห์ ดารานพรัตน์นะครับ อันนี้ก็หน้าเข้มๆนะครับ ดาราก็ไป ยี่สิบบาทนะครับ มณีมันตานะครับ อันนี้ยุบแล้วเขาขึ้นมาใหม่นะ ขึ้นมาสองต้นเลย มณีมันตาก็ยี่สิบบาทนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้กัดลายนะนี่ กำลังกัดสีแบบนี้นะครับ ลูกไม้ก็ไปยี่สิบบาทนะครับ มีอยู่สองต้นเลยนะ ขึ้นมาสองต้นเลย ยี่สิบบาทครับ ดูต้นนี้กันครับ ต้นนี้จะเป็นราคาสามสิบบาทนะครับ นี่เป็นชมพูพญานะครับ มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะ ชมพูพญา ก็อยู่ที่สามสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นทิวาราตรีแผงนะครับ สามสิบบาท อันนี้เป็นศิลานักปราชญ์นะครับ อันนี้เป็นต้นแยกหน่อนะ ติดด่างมาที่หน่อยก็ไปสามสิบบาท
เก่าแต่เขามาใหม่กับเรานี่เนาะ
นี่เป็นสีเทพารักษ์นะครับ นี่ ก็สามสิบบาทนะครับ ปักษาพนาวันแยกหน่อนะ กัดด่างนะครับ ปักษา สามสิบบาทนะครับ มาแยกหน่อ นี่เป็นรัตนเทพนะครับ ตัวนี้ก็ไปที่สามสิบบาท ธิดาสวรรค์นะครับ สามสิบบาทครับ มงคลสยามนะครับ นี่ป้ายมาแบบนี้เลยนะ ก็ไปสามสิบบาทนะครับ มงคลสยาม นี่เป็นนพเก้านะครับ ด่างประมาณนี้ก็ไปสามสิบบาท
มสามใหญ่
หมอชาญยุทธแยกหน่อนะครับ เป็นไม้ป้ายใบกลมนะ หมอชาญยุทธ สามสิบบาทครับ
ก็ขายยิ้มพอมา
อันนี้เป็น โวเคโนฟูจินะครับ สามสิบบาทครับนี่ติดด่างทุกใบนะครับ โวเคโนฟูจิ รักเอ่ยครับ รักเอ่ยต้นนี้ก็ด่างทุกใบนะครับ สามสิบบาท เดือนธันวาคมนะครับ หน้าเข้มๆเลยก็ไปสามสิบบาทครับ ธันวาคม
เช้านี้ก็สัมภาษณ์เนนสมบุญ
อันนี้เป็น
เนนใบบุญ
หัวใจมังกรนะครับ ตัวนี้เป็นต้นแยกหน่อนะ ก็ไปสามสิบบาทนะครับ หัวใจมังกร
แค่หกขวบบวช บวชเพื่ออะไร นั่งสมาธิ
เพชรพระนครนะครับ ต้นนี้ ติดด่างทุกใบนะครับ เพชรพระนครก็สามสิบบาท
เพื่อว่าตัด ความโลภความโกรธความหลง เออแม่จะอ้อนวอน
นี่ก็เป็น โวเคโนนะครับ ติดด่างอยู่นะ ด่างที่สวยอยู่ที่เอาไปสามสิบบาทนะครับ โวเคโน
ถ้าบวชแล้วถ้าไม่บวช เรียนไปก็ได้ความรู้ลูกเณรก็ตายอยู่ดีไม่ได้อะไร
อันนี้เป็น
สมมติว่ามีเงินมีทองเยอะแยะ
กาบอะไรนะ
ก็ตายอยู่ดีไม่ได้อะไรไป
เอาพญามุจลินนะครับ
ยอมทำอะไรจะหน้าไม่
พญามุจลินก็ไปที่สามสิบบาทนะครับกัดลายประมาณนี้
หน้าไม่เรื่อง มีราศี ไม่ใช่เขามาเกิด
ศิลาหุ้มทองนะครับนี่ศิลาหุ้มทองต้นนี้ก็ไปสามสิบบาท
เอาไปออกงานโน่น ที่
อึ่งสยามนะครับ กัดลายมาแล้วนะอึ่งสยาม
อยุธยาหรือ
ก็ไปที่สามสิบบาทครับ
ไปออกงาน ออกงานแล้วโอ้ยลูกเณร
มณีเมขลาครับต้นนี้มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะ
น้อง
ก็ไปสามสิบบาท
บวชมาแล้วสามปีไม่ยอมสึก แล้วองค์น้องนี่บวชเข้าไปแม่ขอแม่เก้าวัน
อันนี้เป็น ล้างหูอมจันทร์นะครับ
ยอมสึก
ยุบแล้วขึ้นมาใหม่นะนี่กัดลายมาเลยนะครับ ก็ไปที่สามสิบบาทครับ
แม่ แม่ก็ไปอ้อนวอน
อันนี้เป็นลูกไม้กอเกตนะครับ ติดด่างทุกใบนะครับ
บอกตำรวจ
ก็สามสิบบาท
แม่บาป แล้วก็แม่มาหาลูกแต่แบบ
นี่เป็นกอเกตนะครับ นี่ต้นนี้ก็ด่างสวยๆนะครับ หลอดใหม่มาก็ด่างนะ ก็ไปที่สามสิบบาทครับกอเกต
ทางนี้หก
พบรักครับ ไม้ยุบแล้วเขาขึ้นมาใหม่นะ ขึ้นมาสองต้นเลย ด่างทั้งสองต้นเลยนะครับ พบรัก ก็ไปที่สามสิบบาทครับ
บอกอย่างนั้นอย่างนี้บอกก็เถอะ
ไก่มงคลนะครับ ไม้ของอาจารย์มงคลนะต้นนี้ มีแบบ ลูกน้อยขึ้นมาสองต้นเลยนะครับ ก็ไปที่สามสิบบาทนะครับ ไก่มงคล
พูดอย่างนี้แม่อายจนหน้าแดงแม่ไอ้ไอ้หนุ่ม
รัตนลุ่งโรจน์นะครับต้นนี้ ติด ชมพูด้วยนะ มีสองต้นที่หนึ่งกระถางนะครับ ลุ่งโรจน์ก็ไปที่สามสิบนะครับ
ลูกเณรบวชก็ได้อะไรลูกเณรบอกไม่ได้อะไรเลย
ราศีสิงห์ครับนี่ ด่างทุกใบนะกาบไม่หลุดด้วยนะครับต้นนี้ สามสิบบาทครับ
มีเงินมีทองก็เอาไปไม่ได้ เอาไปได้แต่บุญสวรรค์
อันนี้อ่างศิลานะครับ
คนลูก
อ่างศิลาก็เป็นไม้สวยนะครับ โตขึ้นเขาจะกัดลายสวยๆเลยนะ ก็ไปที่สามสิบบาท
เท่าไรโซเชียลนะ
อันนี้เป็นเดทินี่แผงนะครับ นี่ด่าง
ไม่เอา
เกือบทุกใบครับเดทินี่ต้นนี้ก็ไปที่สามสิบบาทครับ
พระที่พระพระที่ขายก็
ซับดียิ่งนะครับ เป็นไม้ของอาจารย์มงคลนะ ต้นนี้ก็ไปที่สามสิบบาทครับ ด่างมาสวยๆเลย
ดูชื่นใจ หลังแม่สอบถามแม่
ศิลาเพชรแผงนะครับนี่กัดลายมาสวยๆเลยนะศิลาเพชรต้นนี้ก็ไปที่สามสิบบาทนะครับ
ถ้างั้น
ไซส์ใหญ่ล้นๆกระถางเลยนะครับ
แม่แม่ไม่ต้องมาหาลูกเณร น้องเณรมาไม่ได้เพราะลูกเณร เพราะลูกเณรเป็น
อันนี้เป็นวังน้ำทิพย์นะครับ วังน้ำทิพย์ก็ไปที่สามสิบบาทนะ
คิดถึงก็ไม่ได้ เพราะลูกเณรคนหนึ่ง
อันนี้เป็น
ทำไง
ลูก
ก็ไม่รู้จะว่า
มณีจันทร์นะครับ เป็นลูกไม้ของมณีจันทร์นะ ตัวนี้ก็ไปที่สามสิบบาทนะครับ
โอ้ยแม่ยังเด็กอยู่มีลูกสามคน
เดี๋ยวดู ดูต้นนี้
แม่ สามสี่สาม ไอ้คนนี้มันก็จะเอาจริงมาก
ไม้ตู้นี้ ตู้นี้ตู้ตะขาบ
คนที่สอนนี่อยู่นะบอก
ตัวนี้ ราหูอมจันทร์นะครับ เขายุบแล้วเขาขึ้นมาใหม่นะครับกัดลายมาเลย ขายที่กระถางละสามสิบนะครับราหู อันนี้เป็น พระไอเจ้าพญาน้ำหมื่นนะครับผ่าแผงจากอสงไขยเนาะ กัดลายมาแบบนี้นะครับ สามสิบบาทนะครับเจ้าพญาน้ำหมื่น
ก็ไม่จะมายอมผิดแม่ไปอ้อนวอนก็มายอม
มีวอลเคโนฟูจิโตขึ้นเขาด่างสวยอยู่นะ
ทำอะไรมันห้ามแขกมันอันตรายเขาก็เก็บลูกเขาก็แขก
นี่ก็เป็นพันท้ายนรสิงห์นะครับเริ่มกัดลายมาแล้วนะพันท้าย
ก็ไม่
พันท้ายอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับพันท้ายนรสิงห์
พระเจ้า
อันนี้จะเป็นไม้เก่านะครับ
ตามหากับพระพุทธเจ้า
เป็นไม้เก่ากัดสีนะตัวนี้เอาไป ยี่สิบบาทแล้วกันครับไม้เก่าไม่รู้ว่ากัดลายมาเป็นไหนนะ กำลังกัดสีนะครับแต่เป็นไม้เก่านะ หนูปิดตู้นี้ให้ด้วยเลย
พอคิดอย่างนี้แล้วไม่อยาก
ของผมมีค่าส่งมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ สนใจต้นไหนผมแจ้งเบอร์แล้วไลน์ตอนท้ายคลิปนะครับ
เขาพูด แบบว่า ให้พรโยมให้พรเป็นบาลี สองโยมบาลีให้พรเป็นบาลี เนี่ยหนุ่มกันชัยยังตะลึง
อันนี้เป็นหางหงนะครับเป็นต้นแยกหน่อนะ
หนุ่มกันชัยยัง
อันนี้เอาไปที่หกสิบบาทนะครับหางหงไซโตแล้วนะ
ภาษาบาลีนี่พูด อย่างก็ไอ้คนใหญ่คนโตเลย
อันนี้เป็น ทองอำไพนะครับ ทองอำไพอยู่ที่กระถางละห้าร้อยนะครับ
ศาสนาเนี่ยเขาก็มีคนมาแย้งเลย บอกที่สามเณรที่ถือว่าผิด
อันนี้ก็จะเป็น
ไม่มีความนั่น
อะไรบับเบิ้ลบีนะครับ บับเบิ้ลบีเอาไปที่ สามร้อยห้าสิบนะครับบับเบิ้ลบีนะมีกระถางเดียวนะครับ
ก็เอาไปไม่ได้ก็ต้องตายอยู่ดี บอกว่าโยมแม่
อันนี้เป็นเลกาซี่แผงนะครับ ฝาแผงจากเลกาซี่นะ
โยมลูกอย่างนี้
อยู่กระถางห้านิ้วเอาไปที่หกสิบบาทนะครับเลกาซี่แผง
เป็นห่วง ลูก
ดั่งองค์อินนะครับ บอลกราบสวยๆเลยนะดั่งองค์อินเอาไปที่หนึ่งร้อยนะครับ
แม่ก็ต้องตาย
อันนี้ก็พันท้ายนรสิงห์ครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะ
ตาย ให้ตัด
กำลังกัดลายนะครับเอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับพันท้าย
แม่แม่หนูจะว่าแม่
โวเคโนนะครับโวเคโนไซส์สวยๆก็อยู่ที่ห้าสิบบาท
ละกับพระที่เลี้ยง
นี่เป็นลูกไม้ของเก้าทับนะครับ ด่างสวยๆเลยนะต้นนี้ก็ไปที่ห้าสิบบาทนะครับลูกไม้เก้าทับ
ทำไง ท่านบอกว่า
อันนี้เป็นเพชรพระนครนะครับ
ไปได้ไปก็ไม่ได้ตายไป
ต้นนี้ไปที่ห้าสิบบาทครับด่างทุกใบครับสวยๆเลยเพชรพระนคร
ทำอย่าง
หลอดใหม่มาก็ด่างสวยนะ นี่เป็นมณีล้อมเพชรนะครับ
ก็ได้
ต้นนี้เขาจะออกหน้าแผงๆนะ ออกไปป้ายน้ำตาลนะครับเอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับมณีล้อมเพชร กระถางนี้ก็ด่างสวยนะครับอันนี้ก็มณีแผงนะครับแผงชมพูเขียวนะ ห้าสิบบาทนะครับ นี่เป็นรัตนเทพครับด่างสวยๆก็ไปที่ห้าสิบบาทครับ เป็นไม้ เม็ดกัดสีสวยนะรัตนเทพ
ถ้าเกิดเป็นคนหนูหนูหนอง
นี่ก็โวเคโนฟูจินะครับ ห้าสิบบาทนะ
มันเป็นข้างในหน้าตีไม่หลัง
อันนี้เป็นดารานพรัตน์แผงป้ายเขียวนะครับอันนี้ป้ายเขียวทุกใบเลยนะ ก็ไปที่ห้าสิบบาทนะครับดาราแผงนะ อันนี้เป็นทองล้นฟ้านะครับ มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะทองล้นฟ้าไซส์โตๆเลย เอาไปที่ห้าสิบบาทครับ
เหมือนเป็นตายนั้น เกิด
นี่เป็นใบหอกนะครับใบหอกด่างแดงนะต้นนี้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับลูกไม้ใบหอกนะ มีเป็นไม้เมล็ดด้วยนะครับต้นนี้
ไป เจอเข้า
มีต้นเดียวนะครับ ราศีสิงห์ครับ เป็นไม้แยกหน่อนะครับด่างสวยมากนะ ต้นนี้ไปที่แปดสิบบาทนะครับราศีสิงห์ด่างสวยๆเลย มณีล้อมเพชรแยกหน่อนะครับ ต้นนี้ไซส์ใหญ่นะไปที่หกสิบบาท นี่เป็นลูกมณีล้อมเพชรนะครับ ไซส์ล้นๆกระถางห้าเลยนะ ต้นนี้ด่างสวยมากครับเอาไปที่ แปดสิบบาทนะครับ เป็นลูกไม้ของมณีล้อมเพชร
หน้าตาย
อันนี้เป็น
ร่ารู้
พรพุทธะนะครับ
ไม่เคยเห็นเด็ก
ไซส์ใหญ่ๆเลยนะ ตอนนี้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับด่างเหลืองทุกใบนะพรพุทธะ นี่เป็นฮาร์ดบีทครับ ไซส์ใหญ่นะ
ฉันฟัง
ไซส์กระถางห้านิ้วนะเอาไปเปลี่ยนกระถางแปดได้แล้วนะครับ ฮาร์ดบีทต้นนี้ไปที่แปดร้อยบาทนะครับฮาร์ดบีท
ที่นั่งฟังก็นั่งฟัง
อันนี้เป็นตีศูนย์หนุมานนะครับ ตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อนะ
แล้วก็แม่เขาก็
เอาไปที่
สร้างศาลาทำ
หนึ่งร้อยบาทพอครับตีศูนย์หนุมาน
แม่เขาทำงาน ขายสบู่ ขายสบู่
อันนี้เป็นใบหอก เขาจะมีด่างเหลืองด่าง
สร้าง บ้าน
ส้มนะครับ ใบหอกตัวนี้ เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ราคา
ใบหอกนะ เป็นลูกไม้นะครับ
มีตังค์ไหม ก็ไม่มี ก็ หาได้อะไรได้
อันนี้ก็จะเป็นแดงอันดานะ
คนที่อยากจะไป
มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะครับ แดงอันดา กอนี้เอาไปที่ห้าสิบบาทพอกอใหญ่ๆเลย
พระอาจารย์ใหญ่ๆมาสอนปฏิบัติธรรมบ้าน
อันนี้เป็นปีกหงแผงนะครับ
โหมันดังไปที่ไหนนั่นไหน
แผงด่างนะ เริ่มกัดลายมาแล้วนะครับ ปีกหง ตัวนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นไม้แยกหน่อด้วยนะ ปีกหงตัวนี้
มาที่คุณยายสองพี่น้องเดินมาเนี่ยแม่เดินเดิน ใหญ่ๆเลย
อันนี้จะเป็นบอนกาบครับ ถ้วยอัคนีนะ จะเป็นไม้ด่างเปิดๆนะครับ ถ้วยอัคนีต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ถ้ามันเรื่องอย่างนี้ก็
อยู่กระถางห้านิ้วล้นๆแล้วนะ
ไม่ยอมสุขแล้วก็รู้ทุกอย่างรู้ทุกอย่าง
อันนี้เป็นมอนเทเล่นะครับ เผื่อใครสนใจ โตขึ้นสวยมากครับ อันนี้อยู่ในกระถางห้านิ้วนะ มอนเทเล่ต้นนี้ไปที่สามร้อยบาทนะครับ
เขาอะ หรือพระพุทธเจ้าองค์ใด
เดี๋ยวดูตัวนี้ครับ ดูกัน ยาวๆเลยครับวันนี้ ไลฟ์นานหน่อยนะวันนี้ ไม้ไหลตู้ไม่ได้ แยกไปนะ เดี๋ยว เปิดให้ดูเป็นบาง เปิดให้ดูแทบทุกตู้เลยนะครับ แต่ไม่ได้ไปหลังบ้านนะ ที่หน้าบ้านครับ
เราจะบวมให้สามเนี่ย
อันนี้ไม้แยกหน่อนะครับ
เสียอันนี้มา
อันนี้เป็น ทิวาราตรีแยกหน่อนะ ตัวนี้ไปที่
เดี๋ยวก็นักคงนัก
หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ทิวาราตรีนะ เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ ทิวาไม้กั้นแข็ง
ตายแล้วลูกเกิดมา
อันนี้เป็นสีกาญจนานะครับ
นั่นแหละบอกฝันว่า
อันนี้เป็นต้นแยกหน่อนะครับ กัดลายมาสวยๆเลยนะ ต้นนี้เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับ สีการ
ทิ้งเด็กมาให้สองคน ตอนนี้ก็
อันนี้ก็แยกหน่อโชคล่ำซำนะครับ ใบใหม่มาเขาเหลืองๆด้วยนะ แต่แยกมาจากโชคล่ำซำหน้าธรรมดานะครับ
ตั้งชื่อว่า
เป็นโชคล่ำซำแผงหน้าธรรมดานะ แผงด่างธรรมดา เอาไปที่
ตั้งแต่เกิดเลย
ห้าสิบบาทพอครับ ไม้แยกหน่อนะ มีหัวมีเขี้ยวนะครับ
ใบบุญชื่อว่าใบบุญ
อันนี้เป็นลูกไม้ของราศีมีนนะครับ ใบเขายุบแล้วขึ้นมาใหม่นะ ใบนี้จะทิ้งแล้ว ใบเก่าเขา มีใบใหม่เพิ่งขึ้นมานะครับ ด่างสวยๆเลย เอาไปที่สองร้อยบาทนะครับ จะส่งไปใบนี้ทิ้งแน่นอนนะครับ
ตอนนี้เขาสอบ
<coughs> เพราะเขาเพิ่งขึ้นมาใบเดียว เป็นลูกไม้ด้วยนะครับ เป็นไม้เมล็ดนะต้นนี้ของราศีมีนนะครับ
ทำไมถึงอยากจะมาเกิดก็อยากจะมาสืบทอดศาสนา
อันนี้เป็นลูกไม้ชมพูด่างเปิดๆนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ไม่
ตัวนี้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับลูกไม้ด่างชมพูนะ
ไม่ให้โกรธไม่ให้ยึดมั่น
เขาด่างป้ายเขียวๆนะครับต้นนี้
สิ่งทั้งหลายนี่ไม่ใช่ของเรา
อยู่ในกระถางห้านิ้วนะ ร้อยห้าสิบ
ใช่เลยตายไปแล้วก็ไม่มีอะไรได้อะไรเลยมีแต่บุญแต่บาป
ตู้นี้มีอะไรไหม
เรียนหนังสือได้ก็ต้องตายอยู่ดี
ดูตู้นี้ไง ส่วนมากจะเป็นไม้แยกหน่อ
พ่อแม่มันพร้อม
นี่ก็เป็นสีกาญจนาแยกหน่อนะ ตัวนี้เอาไปที่ห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับสีกาญจนาแยกหน่อ มีหัวนะครับผมแยกแบบหัวเบ้อเร่อเลย
ลูกเน้นบวชเพื่ออะไร
อันนี้เป็น ทองสยามนะครับตัวนี้ผมก็แยกหน่อนะทองสยาม ด่างทองมาสวยมากเลยนะต้นนี้ เอาไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับทองสยาม มาแยกหน่อด้วยนะต้นนี้ สวยเลยครับ
ผมผ้าเหลือง เอาไปบวชบวชมาครั้งนึงแล้ว
อืม อันนี้ก็เป็นโชคลำซำ นี้แยกมาจากแม่พัดเทลนะครับ ลำซำพัดเทลตัวนี้ไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับไม้แยกหน่อเนาะมีหัวมีเขี้ยวนะครับ ผมแบ่ง ใบหอก ด่างเหลืองหนึ่งกระถางนะครับ เป็นไม้แยกหน่อนะครับ เป็นไม้ใบหอกด่างเหลือง ผมยังไม่มีจำนวนเลยนะเพิ่งแบ่งให้ พี่ทางใต้ไปต้นหรือสองต้นเนี่ยผมจำไม่ได้ เป็นไม้เมล็ดนะครับ แบ่งต้นนี้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับไม้แยกหน่อนะต้นนี้ด่างสวยเลย เจ้าสาวนะครับนี่เจ้าสาวไซส์ใหญ่ๆนะครับต้นนี้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หนูมาปิดประตูให้หน่อยด้วย ดู ไม้ที่ผมปล่อยไว้นอกตู้นะครับ สวยอยู่นะเป็นไม้ส่วนมากจะเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ นี่พวกหนูดงหนูดวง มันอยู่นอกตู้ก็ยังสวยนะครับ นี่ไอ อันนี้ก็จะเป็น ทิวาราตรีนะครับไม้นอกตู้นะด่างสวยๆก็อยู่ได้นะครับ เลี้ยงนอกตู้ได้ แล้วก็จะมี เดี๋ยวถ่ายไม้นอกตู้ให้ดู นี่ราหูอมจันทร์ เวลา หน้าเข้มๆกัดลายสวยนะครับราหู เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ เผื่อใครไม่มีตู้นะพวกราหูอมจันทร์แต่ส่วนมากไม้จะเลี้ยงนอกตู้ได้แทบทุกต้นเลยนะครับ ไม่มีไม้บอนสีถ้าแบบเขามีฟอร์มโตสักหน่อยก็ เขาจะอยู่นอกตู้ได้นะครับแต่ว่าต้องให้เขามีฟอร์มหน่อย ถ้า เอามานอกตู้เล็กๆเลยเขาจะต้อง ทำที่กั้นลมให้เขานะ เพราะว่าถ้าเขาโดนลมแรงๆกิ่งเขาจะหักเขาจะไม่ค่อยโตนะ ทิ้งใบหมด เดี๋ยวแบ่ง อันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะ เราเก็บไปตั้งแม่เอามาแบ่งกันครับวันนี้ อันนี้เป็น โวเคนโวเคโนนะครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะ อันนี้ก็ไปที่แปดสิบบาทนะครับโวเคโน นี่เป็นเดทินี่นะครับเดทินี่ด่างนะ ด่างแทบทุกใบนะครับตัวนี้ก็ไปที่ห้าสิบบาท นี่เป็นในมั่นปืนยาวนะครับไม้แยกหน่อนะ ตัวนี้เอาไปที่แปดสิบบาทนะครับในมั่นปืนยาว นี่ก็เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้เมล็ดใบหอกนะครับ แบ่งไปที่กระถางละสามร้อยนะครับ คือเขาด่างสวยมากเลยนะ นี่ครับ ไม้เมล็ดนะครับ กระถางละสามร้อยนะครับมี สามกระถาง มีนี่กระถาง หลวงพ่อพูนไซส์ใหญ่ๆครับ หลวงพ่อพูนเอาไปที่ร้อยห้าสิบนะครับหลวงพ่อพูนไซส์ใหญ่ๆเลย นี่เป็นซับพูนผลแยกหน่อนะครับ หน้าเข้มๆเลยนะซับพูนผล เอาไปที่ เท่าไหร่ดี มันอยู่กระถางโตผมแยกใส่กระถางห้าไว้เอาไปที่แปดสิบบาทแล้วกันนะซับพูนผล นี่เป็นไม้ประกวดนะครับชื่อ มณีสายชนนะครับ เป็นไม้ประกวดได้แชมป์ไป เดือนไหนผมไม่แน่ใจนะผมซื้อต่อเข้ามาอีกที ก็เอาไปที่ สองร้อยห้าสิบแล้วกันครับมณีสายชนแบ่งไว้กระถางหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นนางรักสดนะครับ มี สองต้นนี้หนึ่งกระถางเลยนะไซส์โตๆเลยเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท องค์หญิงท้อฝันนะครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะ ตัวนี้เอาไปที่ เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วกันครับองค์หญิงท้อฝัน ไซส์ใหญ่ อันนี้เป็น ลืมไปละ อะไรเนาะ อันนี้ทักมาถามพ่อค้าอีกทีนะพ่อค้าลืม เอาไปที่สองร้อยบาทนะครับตอนนี้ ลืมชื่อไปแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็จำได้นะครับ
ร้อนพระ หลวงพ่อองค์ใหญ่ๆนี่ไงแล้วมั่ง
ลืมชื่อได้ไงงงมาก อันนี้เป็น เท้าลำไพนะครับ เท้าลำไพมีหัวนะ มีหน่อออกมาแล้ว
กินอะไรอย่างนั้นน่ะ
ต้นนึงนะครับไม้ตัวนี้เอาไปผ่าได้แล้วนะเท้าลำไพ เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเท้าลำไพ
แต่ก็หวานก็เก็บ
ไซส์ใหญ่ๆพร้อมผ่า
ไม่ยอมไม่ยอมรับ
อันนี้ก็มหาเศรษฐีนะครับ ป้ายสวยๆเลยลูกเต็มกอเลยนะมหาเศรษฐีไซส์พร้อมผ่านะ ตัวนี้แบ่งที่สองร้อยนะครับใครอยากได้นะเอาไปผ่านะครับ อันนี้เป็น
มีความรู้
พระนางสุจิตตานะครับเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับไซส์ใหญ่นะพระนางสุจิตตา นี่ก็อสงไขยนะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะ ไซส์แบบมีหัวนะครับ เอาไปน่าจะผ่าได้แล้วนะต้นนี้ ก็ไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แบ่งไซส์แม่พันธุ์ให้เลยนะวันนี้ เผื่อสนใจต้นไหนก็ ทักมาสอบถามผมได้นะครับก็ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะวันนี้เดี๋ยว ฝาก กดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับสนใจต้นไหนโทรหรือ add ไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า แปด สี่ สาม เก้า สองนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ